พี่โน่อย่างที่บอกว่ากิจกรรมเริ่มเยอะมากเลยเนาะวันนี้เราก็คือมาทำกิจกรรมอะไร
ครับ โอ้วันนี้ก็ดีใจนะครับก็คือทางพวกเรา ร่วมกับสภากาชาดนะครับจัดกิจกรรม Blood Hero ขึ้นมาก็คือเชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาร่วมกันบริจาคเลือด
อืม
นะครับเพื่อเอาไปช่วย พ่อแม่พี่น้องเราผู้ป่วยนะครับตอนนี้เลือดก็ขาด
อืม
ขาดพลังนะครับเป้าที่ตั้งใจไว้ก็อยากจะได้สามล้านซีซีครับผมวันนี้ก็มี
อืม
มีมาริโอมีเอมมีฟ้ามีฟิลิปมีนักแสดงจากขุนพันธ์สามอีกหลายๆคนรวมถึงเออ
ค่ะ
เออประชาชนอีกหลายคนเลยครับมาช่วยกันต้องขอบคุณมากครับ
อืม อ่ะเตรียมตัวยังไงบ้างคะเมื่อคืน
เมื่อคืนก็นอนให้เยอะนะครับแล้วตื่นมาก็ เขาก็บอกว่าให้กินน้ำกินน้ำเปล่าเยอะๆก็กินเยอะแล้วก็ ไปตรวจคุณภาพของเลือดก็ดีนะฮะก็ดีใจที่ได้บริจาคครับ
อืมจริงๆมาบ่อยไหม
อืมผมเมื่อก่อนบ่อยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บริจาคมานานมากแล้วครับประมาณ ประมาณสามปีแล้วมั้งฮะที่ไม่ได้บริจาคก็เนี่ยได้มาบริจาคก็ดีครับแต่ว่าไม่ได้นับว่าทำมากี่ครั้งแล้ว
อืม เรียกว่ามันสำคัญนะตอนนี้แล้วเลือดมันช่วยคนได้
ใช่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วที่สำคัญคือ โทษทีครับ และที่สำคัญคือเรา มันก็ดีกับตัวเราเองด้วยนะใครที่มาบริจาคเลือดอะถ้าเกิดว่า เออเราศึกษาข้อมูลดูเราก็จะรู้ว่าแบบการบริจาคเลือดเนี่ยมันทำให้แบบเราได้ผัด
อืม อ่า
เลือด
อืม
เก่าของเราด้วยนะครับทำให้ร่างกายทำให้ผิวพรรณมันเอ่อสดชื่นนะครับก็ฝากทุกคนด้วยครับมาช่วยกันมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เสียหายอะไร
ค่ะ
อืม
นะครับไม่ได้ อุปกรณ์เดี๋ยวนี้ก็ดีมากด้วยในการแบบ เข้ามาเจาะเข้ามาอะไรก็แป๊บเดียวนะครับใช่ครับ
ปลอดภัย
อ่าไม่ต้องกลัวกันเนาะบางคนกลัว
ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวอย่างวันนี้ผมก็ ตื่นเต้นเพราะว่าคนเยอะ
ความดันก็เลย
ความความดันก็จะขึ้นมานิดนึงแต่ก็ก็อยู่ในเกณฑ์ฮะอยู่ในเกณฑ์ไม่ไม่เคยมาบริจาคแล้วพี่ๆตั้งตา
เออ
อืม
กล้องเยอะขนาดนี้มาก่อน
อืมตื่นเต้นเลยตื่น
เออ
ตื่นเต้น
เต้น
ครับ
นิดนึงตื่นเต้น
อ๋อ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็เชิญชวนแล้วกันค่ะไม่ไม่ว่าเป็นโครงการนี้หรือแบบว่าที่ไหนก็ได้บริจาคเลือด
ใช่ไม่จำเป็นนะครับทุกทุกทุกที่ครับทุกๆโรงพยาบาล บริจาคได้หมดเลยครับผม
ต้องมาช่วยกันเนาะ
โอเคเห็น
ครับ
อืมอ่ะอ่ะ
อ่ะถามเรื่องตำนานบทใหม่บ้างค่ะถอดรองเท้าด้วยค่ะ ตำนานบทใหม่เขาบอกถอดรองเท้า
เป็นตำนานอีกแล้วเหรอครับ จริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยครับ ผมรักเขาผมก็ อยากให้เขามีความสุขครับผมรักแฟนเพลงของผม
เออ
อะไรที่ อะไรที่เขา คือ เขามาไกลครับเราไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางแสน
ค่ะ
อืม
ขับรถมาจากสระแก้วแล้วก็ ผมว่า ไม่ใช่แค่เขามีความสุขนะผมก็มีความสุขครับที่เห็นเขามีความสุข
อ่า เออ
อืม
ก็เลยยินดีครับอืม
เออมัน feel ไหนถึงไปถึงแบบถอดรองเท้า
ไม่ได้มี feel ไม่ได้มีอะไรเลยครับเราแค่อยากเห็นเขามีความสุขเขาดีใจที่เราเขาได้เจอเราแล้วเราคิดว่าถ้าเราให้สิ่งที่เราก็รักด้วย
อืม อืม
แล้วมันก็มีค่ากับเราจริงๆนะเอาให้กับเขาเขาก็คงจะจะได้มีของเอาไว้แบบ ดูเวลาคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งบางทีก็ไกลนะฮะเขาก็บางคนก็ยากที่จะต้องเดินทางมาเอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงกันมันผมว่ามันก็มีคุณค่าทางใจสำหรับผมกับ
เออ
กับแฟนเพลงของผมดีครับ
คือ
แต่พี่โน
คืออันนี้เขาขอหรือเรารู้ว่าเขามาไกล
ไม่ครับผมเขาเขาเดินมาเอาเอาของฝากมาให้ที่หน้าเวทีครับ
อ๋อ
ก็เลยแล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วเห็นเขาร้องไห้แบบดีใจอะฮะเลยถามว่า
มาจากไหน
มาจากไหนเขาบอกว่าเขามาจากสระแก้วผมก็เลยไม่รู้จะ
ให้อะไรตอบแทน
ให้อะไร
ใช่ใช่แล้วก็เราก็รู้ว่าเออเราก็เลยให้รองเท้าเรามีเอามาสองคู่ครับ
อ่า
ก็เลยให้ไปคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งก็เอาไว้ใส่กลับบ้านครับ
อ่าถ้าอีกถ้าอีกคนนึงมาไกลกว่าเดิมนะคะให้อะไรดี
กางเกงเลยนะ
คือไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วมันไม่ไม่ได้คิดเอาไว้หรอกครับว่าเราจะต้องให้อะไรมันเป็นมันเป็นโมเมนต์นั้นๆคุณพี่ครับอืมที่
เออ เออ อ่ะแต่เขาดีใจมากนะเห็นเขาแบบตื่นเต้น
โอ้ยถ้าผมก็ดีใจนะครับก็อยากให้เขามีความสุขครับอยากให้รู้ว่าพวกเราไม่ใช่แค่แฟนเพลงนะที่รักพวกเราพวกเราก็รักแฟนเพลงมากๆเหมือนกันครับถ้าไม่มีพวกเขาก็ไม่มีผมในวันนี้ครับก็อะไรที่จะทำให้เขายิ้มได้มีความสุขแล้วก็มีความทรงจำที่ดีๆด้วยกันเราก็อยากจะทำนะครับนอกจากการโอเคเราเต็มที่มากๆบนเวทีคอนเสิร์ต
ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านี้จริงๆถ้าพี่จำได้เมื่อก่อนก็เป็นแว่นฮะแต่เดี๋ยวนี้พอแว่นมันแจกไปแล้วมันหมดก็ก็หาอะไรที่จะให้เขามีความทรงจำร่วมกันได้เราก็อยากจะทำครับ
อ่าใช่ เออ ต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกไหมคะเออต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกไหม
อย่างนี้เวลาเออ
ก็ซื้อเรื่อยๆครับมันต้องซื้อมาเติมไม่งั้นมันก็ไม่มีใส่นะ
เออช่วงนี้จะจะแจกอะไรเพิ่มอีกไหมคะช่วงนี้แจกอยากแจกอะไรอีก
ไม่ได้คิดอะไรไว้เลยไว้เลยครับอืมก็จริงๆนอกจากเพลงแล้วนอกจากความสุขบนเวทีแล้วก็นอกนอกนั้นก็ไม่ได้เตรียมไว้ฮะไม่ได้คิดอะไรไว้ครับ
อืม
อืมจริง
แค่ให้รู้ว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะมันเป็นมันมาจากความรู้สึกมันมาจากใจในตรงนั้นเลยครับไม่ได้เป็นการเตรียมเป็นการอะไรครับ
อ่า อืม
ๆอืม
โน่นเห็นเขาสัมภาษณ์ไหมเขาบอกเขาปลื้มมาก
ยังไม่ได้เห็นเลยครับ
เขาออกให้
ผมยังไม่รู้ตอนแรกไม่รู้ด้วยว่ามันเป็นเป็นข่าวอีกแล้วฮะครับแต่ว่ามีเพื่อนส่งไลน์มาบอกว่าอยากได้รองเท้าบ้างผมก็เลยเฮ้ยเขาเขาก็เลยส่งพวกลิงก์ข่าวต่างๆมาให้ดูครับ
เออ
แต่พี่โน่ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่โชคดีเนาะเวลาไปร้องเพลงแล้วมีแฟนเพลง support อย่างเงี้ย
โอ้ผมโชคดีมากนะครับอย่างล่าสุดที่ไปที่นครศรีธรรมราชมาก็ฝนก็ตกแล้วก็เอ่อบัตรก็ไม่ใช่ราคาถูกนะฮะ
อ่า
เราก็คิดว่าคนต้องไม่เยอะ ถ้าคนไม่เยอะก็กะว่าจะพาไปเลี้ยงลูกชิ้น
โอ้โห
<laughs> ฮะแต่ว่าโอ้กลายเป็นว่าคนมากันเต็มไปหมดเลยครับ
คนแน่น
แล้วก็แล้วก็สนุกมาก นี่แหละฮะเวลาเวลาเล่นสดอะบางทีเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนเวทีนั้นๆ
คาดเดาไม่ได้
แต่เราในฐานะนักร้องเราในฐานะศิลปินน่ะที่เขาอุตส่าห์มา อะไรที่จะเป็นความสุขที่เราจะทำให้เขาได้อะก็ทำให้มันเต็มที่ครับ นั่นมันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจผมนะครับ
คือเขาก็ตากฝนดูเราเลย
ไม่ครับ ตกมาก่อนเล่นแต่ว่าพอขึ้นน่ะฝนหยุดครับ
อ๋อ ก็ยังแน่นแน่นเหมือนเดิม
แน่นฮะขอบคุณมากครับ
อ่ะโน่ครับอย่างตอนนี้ศิลปินหลายๆคนก็เจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดบน
เขาค่อนข้างกังวล
เออต้อง
เอออะไรอย่างเงี้ย
เวทีอ่ะเออเรา
ดูแลตัวเองไงบ้าง
มีมาตรการไหมพี่โน่เวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตแบบ
ต้องระวังตัว
เออ
ตามกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ไม่ได้มีอะไรก็ ก็เห็นข่าวก็เป็นห่วงพี่ๆเพื่อนๆที่ร่วมอาชีพ แต่ว่าส่วนตัวผมเองแล้ว
อืม
ไม่
มัน
ไม่คือคือเออ
มันทำให้ต้องระวังไหมอ่ะ
อืมจริงๆแล้วเรามี stage นะครับ แล้วก็เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตมันก็มีการ์ดมีอะไรอยู่แล้วแต่ถ้ามันเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมา
อืม
ก็
คิดว่ารับมือได้
ใช่ฮะ
เออ
อืม
อย่างอย่าง
เรา
อะอย่างเราเคยเจอไหมแบบว่าคนมงคนเมาบ้างแหละเอางี้
มีครับเจอครับแต่เราก็เข้าใจเขา
เออเออ อืม
บางคนอาจจะเมาแล้วขึ้นมามั่วบนเวทีก็เขาอยากเต้นก็ให้เขาเต้นไปก่อน
อืม
อืมแต่ไม่มีแบบประชิด
ถ้าอะไรมันไม่ได้ส่งผลเสียหายกับแฟนเพลงคนอื่น ถ้าเขาไม่มั่วจนเกินไป
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเขามั่วจนเกินไป เราก็มีทีมของเราที่เราจะ
อืม
จัดการให้มันสงบ
เอออันจริงเคยเจอไหมบอกว่าเหตุการณ์
ขึ้นมาแบบว่า
อะไรอย่างงี้
เกือบจะทำละเออ
มีฮะ โอ้เกือบจะทำร้ายไม่มีหรอกครับไม่มีนะ
อ่า แบบไหนบ้างที่แบบว่า
มีแต่แบบสนุกมากเกินไป
ใช่ แต่ว่าเราก็เข้าใจได้ไง บางทีเขา
นิดหน่อยใช่ไหม
อ่าอาจจะมีฤทธิ์แอลกอฮอล์ฮะเออเราก็ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาเหนื่อยเขาก็ลงไป หรือว่าถ้ามันมากเกินไปเดี๋ยวก็จะมีทีมงานมามาพาเขาลงไปเองครับ
แต่เราก็อยาก
ซึ่งแบบนี้แล้วมันก็เกิดขึ้นบ่อยๆกับ
อะไรนะฮะ
เกิดขึ้นบ่อยกันใช่ไหมแบบสนุก
จริงๆมันอาจจะมีมานานแล้วก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีกล้องมือถือ
อ่า
อืม
ทุกทุกคนมันทำอะไรมันก็เป็นข่าวได้ได้หมดครับ แต่ว่า ก็อย่างที่เห็นบางทีเราเจอกับข่าวอะไรพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวของศิลปินเอง หรือว่าตัวของคนดูเองก็ได้คิดนะฮะว่าเวลาเราจะทำอะไรก็คิดดูให้ดีๆ มันไม่ได้มันเสียไปหมดใช่ไหมครับอืมมันก็บางทีเรามีแฟนเรามีลูก
อืม
เรามีหลานเราเราไปทำแบบนั้น มันก็มันก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ดังนั้นอะไรที่ดีและไม่เดือดร้อนใครทำให้คนมีความสุข
อืม
ช่วยกันทำดีกว่าครับ
แต่พี่โน่จ๋าจากข่าวที่เกิดขึ้นอย่างหลายๆคนที่เคยเจอเราเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตหลังจากเนี้ยพี่จะแบบเหมือนเพิ่มการ์ดหรือเพิ่มคน
ไม่ครับ
ดูแลเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่เลย
ไม่เพิ่ม ครับ
อืม
มีการพูดกับทางร้านก่อนไหมว่าจะทางร้านขอมาตรการยังไงบ้าง
ก็ก็ยังเหมือนเดิม
ไม่มีครับ
อืม
ไม่มีก็เล่นเหมือนเดิม
ก็คือปล่อยจอยตามสไตล์เราเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นปกตินะเพราะว่าปกติแล้ว เรื่องพวกนี้บางทีมัน มันไม่จะไปโทษ การ์ดโทษร้านบางทีมันมันไม่ทันนะ เรามันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เราไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมครับทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นเราก็ โอเคเราก็คงต้องต้องระวังต้องดูให้ดีแหละอืม
อืม
แต่ แฟนเพลงแฟนเพลงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ฮะเป็นสิ่งที่เอ่อ
เออ
เรารู้สึกว่าสำคัญที่สุด
เออ
อืมส่วนไอ้ตัวของพวกเราเอง ตัวผมเองไม่ยังไม่ได้ไปสนใจว่าแบบ ส่วนใหญ่แล้วเจอแต่คนที่เขารักเราอ่ะอืม
จริงๆต้องหูตาไวขึ้นไหมคะ เออเผื่อเดี๋ยวเขาใครฟุกมาตอนไหน
ต้องดูทรงก่อนไหมว่า คนนี้มาแบบ
จริงๆก็หูตาไวอยู่นะฮะหมายถึงมันก็โดยธรรมชาติผมเองผมก็เป็นคนสังเกตอยู่แล้วฮะ
เออ
อืม
ต้องระวังตรงนี้เนาะระวังนะตรงนี้
ครับดังนั้นก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องมากังวลอะไร
อืมอ่ะฝากบอกแล้วกันแฟนๆอยากให้มาร่วมสนุกกันมากกว่าที่แบบมา
ครับครับก็ คอนเสิร์ตจัดมาเพื่อให้ทุกคนมีความสุขครับแต่อะไรที่มันจะเป็น สร้างความทุกข์ให้กับทั้ง เอ่อ คนที่มาดูหรือว่าแม้กระทั่งตัวของนักร้องตัววงดนตรีเองเราก็อย่าไปทำเลยครับมันมัน มันไม่ได้ดีกับใครเลยใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วพอเรามีสติกลับมาเราก็เสียใจกับตัวเราเองว่า เราไม่น่าไปทำแบบนั้นกับเขาเลยนะครับดังนั้นเราเรามาทำอะไรที่มันสร้างสรรค์ดีกว่ามาทำอะไรที่เขา ทำให้คนเขามีความสุขทำให้คนเขาสนุกดีกว่า
อืม
ตัวศิลปินตัวนักร้องเอง เขาก็มีกำลังใจในการที่จะได้ทำมอบความสุขให้กับทุกคน
อืม
ครับผมอืม
โอเคขอบคุณค่ะ